วันนี้ฉันสวยปะ
สวยจ้า
จริงเหรอ ฉันสวยเหรอ ฉันสวยปะ
ลิ้นเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่จริต
อ๋อจริตจะก้านเอาแค่ดัดจริตอย่าให้ถึงก็ตอแหลเลยลูก
พี่ โอ้ยคือว่าฉันหาพี่ชีบา
ไหนชีบา
พี่ชีบาอยู่หรือเปล่า
อยู่จี
จริงเหรอ
เฮ้ยมุก
เฮ้ย
เป็นไรปะเนี่ย
พี่ไม่รู้มันไม่รู้ตัวเลย
ย้ายที่ไปยืนตรงนู้นเลย
ย้ายที่ก่อน
น่าเกลียด
สงสัยตรงนั้นเจ้าที่แรงพี่
ก็มาหาทุกวันเลย
พี่มาฉันมาหาพี่ชีบาพี่ชีบาเนี่ยเขาบอกคิดถึงฉันหรือเปล่า
ก็คิดถึงตลอดเฮ้ย
แต่ฉัน
เฮ้ยมึงเป็นไรปะเนี่ย
ตรงนี้ก็เจ้าที่แรงว่า
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้ย้ายที่ย้ายที่ไปตรงนู้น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 
เอา
นี่แหละ พี่ชีบาอยู่ไหมอ่ะพี่แล้ววันนี้ฉันแต่งตัวสวยปะ
อยู่ สวยสิ
จริงเหรอ อุ้ย
อะไรวะ
เป็นไร
แป๊บนึงนะ
อ่ะ
สงสัยว่าจะตามมาด้วย
ใครอ่ะ
ลู
เฮ้ย
กสาว
ไปคุยกับลูกก่อนเลย
ไปคุยกับลูกกันนะ
เออ
ลูกจ๋า อย่าเพิ่งแสดงตัวสิคะไม่เอาคนนี้ยังไม่ใช่พระเอกนะลูกนะลูกกอล์ฟเขาเป็นโจ๊กนี่เยอะด้วยลูกไม่เอาไม่เอาโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะโอเค
เดี๋ยวอันนี้ใครอ่ะ
ลูกสาว
ลูกสาว
ใช่
ชื่ออะไร
คอกทองคำ
เออ
ชื่อคกทองคำ
คอกทองคำใช่ไม่อยู่หรือเปล่าวะ
โอเคมาหาไอชีบาใช่ไหม เดี๋ยวไปตามอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ได้เดี๋ยวไปตามให้รอแป๊บนึงเดี๋ยวจัดการ
ไปตามให้หน่อยนะแต่ฉันน่ะคิดถึง
แป๊บนึงนะ
อืม
คุยกับลูกแป๊บนึง
นะ
อะไร อย่าเยอะให้มาก
หน้ากล้องด้วยหน้ากล้องด้วย
อย่ารู้เยอะนะ
เออ
เลือกมั้ง พอรู้เรื่องนะที่พาเที่ยว
อืม
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับลูก
ลูกชื่ออะไร
กระเจียว
อ่ะ
เออ รู้เหลี่ยมต้อง
ไม่สื่อสารเหรอ
ไม่มีจ้ะ
อ่ะอย่างนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวไปตามให้
ไปตามเลยนะพี่นะ
ไอชีบา
ว่าไง
มาแล้ว
ใครมา
เอาไม่เอาเหรอ
เซ็นยาเซ็นยา
เอา
เก่งฮะ
เซ็งยาดิ
มาที่นี่เหรอ
นึกไม่ออกใช่ไหมมึงอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ใครมา
เซ็งยามาหา
เดี๋ยวขอทำธุระแป๊บนะ
โอเค
อะไรวะ
ไงลูก ป่วยเหรอ นอนไปนะลูกนะนอนนะลูกนะ
คุยกับใคร
ลูกชาย
ลูกชาย กี่ขวบแล้วทำไมหน้าเหี่ยวจัง
ป่วย
หน้าย่นเป็นหมาพันปักเลยอะ
ไม่สบายอยู่
ลูกชื่ออะไรอ่ะ
อนาคอนด้า
โอ้โห โอ้ยมองยังไงก็ตูดไก่ย่าง ไปบอกว่าไม่อยู่
ไม่อยู่
ขออภัยหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถให้บริการทางเพศได้
ฉันได้ยินว่าเขาอยู่ฉันเข้าไปเลยแล้วกันพี่ชีบา
งั้นเข้าไปเลย
พี่ชีบา
ไป ไอ้ก๊อฟสิ
เฮ้ยมือออกสิมึงร้องทำไมเล่า
เหี้ยกระไดเป็นแม่ง กระไดมันเป็นอะไรวะ
ลงน้ำไปแล้ว
โอ้ย ลงน้าแล้วเหรอ
ลงหน้าไปเต็มตูดนะครับท่านผู้ชม
เขามีแต่หน้าทองนี่หน้าตูด
แม่งเฮ้ยมีน้อยกินตามน้อยเลย
มึงนี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
พิทยามาหาทุกวันเลย
ก็ฉันรักพี่ไง
ก็บอกไม่รักไง
ฉันรักพี่เสมอมาและตลอดไป
ไม่
พี่ก็ยอมสักทีสิ
ไป ไม่ยอม
ยอมหน่อยเนาะ
ไปบวชให้พ่อฉันก่อนไป
โอ้
เอาเดี๋ยวใครจะบวช
กูบวชให้พ่อแกบน
อ๋อก็คิดว่าจะบวชพระจะแก่กับอุปชาอีก
พลอละมุน
ไม่ยอมไปด้วย
ข้าเจ้าพระคุณลุนช่อง ยิ่งส่องยิ่งเพ้อ
เอาแล้ว
ใจ ละลาย
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
ละมุนละไม ใครพระเอกเกาหลีมองตรงเหมือนกงยูติ่งหูเหมือนพักสะจุกความมูเหมือนลีมินโฮตาโตเหมือนยอนบินรอยยิ้มเข้มสู้ให้กันตาเธองอนงอนเหมือนขนตาชาเป็นโออยากบอกให้รู้ ว่า love you ใจสั่นอยากตะโกนดังๆว่าแต่ละเพลง
ประกอบให้ของดีๆ
เออ
เอาไอ้แบงค์ไปดึงเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้
ดูน้องด้วย
ไอ้เหี้ย
ก็ดึงน้องมันขึ้นมา
ให้ไปดึงขึ้นไม่ได้ไปซ้ำ
เฮ้ยมุกอย่างนี้ไม่เรียกกูมั่งวะ สัตว์ไอ้กูรออยู่มึง
เดี๋ยวรอพี่เดี๋ยวจัดให้
รอแป๊บนึง
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รับรับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันใช่อย่ามาขบสอนมัน
เพลงอะไรวะ
บ่ดีอายเอ่ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อนังเด้อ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 
ป๋าเมียป๋าเมีย เข้าไปสิ เข้าไปสิ มาล่อหน้าล่อตาอยู่นั่นแหละ
มึงเล่นน้องเขาเลงไปเนี่ย
เออพี่นก
มึงอะ
ทำไม
ใช้เท้าน้องเขาทำไม
เอาแย่เอาแย่
ทำไมเป็นไรอ่ะ
เอาหัวหลุดไปแล้ว
ก็ตีนกูจะไว้ที่ใครก็ได้ ทำไมเป็นที่อะไรกันเล่นไม่ได้ ฮะ ใครเม้นอีกเปล่าบล็อกเลย
เฮ้ย
อ๋อยังเหรอ
อยู่ไหมปีเนี้ย
ใคร
ปีนี้อยู่ไหม
กูเหรอ
อืม
ดู
อ๋อ
อะไรคืออะไรมึงพูดอะไร คืออะไร
ก็ยังอยู่กับไม้หอมไหมไง
เอาอยู่ที่กูจะก่อเข้ามาเนี่ยเหมือนหมัดนี่แหละ
รังสิตมันไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
เอาเด้
พี่เราทนไม่ไหว
เอาเด้
ให้น้องไปส่งได้ไหมล่ะ
ทันสมัย
รังสิตมันไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
โคตรเท่เลย
พี่เราทนไม่ไหว
โอ้ย
ให้น้องไปส่งได้ไหม
เอาเศร้าเศร้าเศร้า
โอ้โห
ขอเบอร์ไว้หน่อย
เฮ้ยดูเลยหลวงพ่อรวยด้านหลังสิ
ใช่เหรอ
โอ้ยรูปร่างเหมือนฟอสซิลหลวงพ่อรวยเลย
ไม่ยอมใช่ไหม มันจะเป็นมันจะตายมันจะลายมันจะดีมันจะลองดูเทียบมันจะเป็นยังไง
สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้
ก็ขอให้หมดสินบาทขาดสินบนในค่ำคืนนี้โถอีเหี้ย มึงไม่ได้มาลำให้เจ้าภาพเขา
ก็เขายังไม่ได้รำหน้าเวทีอ่ะ
ไม่ต้องมึงมาปั้มเขา
อ๋อเหรอ
เออ
ลำไปแล้ว
มันจะเป็นมันจะเต้นอะไรมันจะดีมันจะลองดู
เอ๊ะ
ลำไปแล้ว
เที่ยวจะเป็นยังไง
เอาแล้ว เฮ้ยชมครับการไล่ลำสีวิเชียร
โอ้ยสีวิไทยที่ไหน มึงจะมาลำหน้าศพให้นพรัตน์เหรอ
เอ้ย
ยั่วผู้ชายยั่วผู้ชาย
อยู่ผู้ชายรับโชว์
ยั่วอะไรไม่เอา
เอาใหม่
มันจะเป็นมันจะได้มันจะได้มันจะดีมันจะลองดูเที่ยวจะเป็นยังไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูละปวดหัวกันลิเกมึงจังเฮ้ย
มาลำที่อะไรฉากนี้ล่ะ
มึงมาแอบนัดกันตอนไหนเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไอ้ที่นี่วอนสักตี
หากแมนไม่ยอมเป็นผัว
เฮ้ย
หากแมนไม่ยอมเป็นผัวและหน้าที่รอจะมาผู้ชายจ้า
เอาเข้าแล้วครับท่านผู้ชม เซงยา
จัดการเลยชีวา
ต้องการชีวาซะเหลือเกิน
เฮ้ยโอ้ดังกึกเมื่อกี้
โอ้โหแรงมากเลย
โดนไหม
ทำให้เซงยาถึงกับเสียโฉมครับท่านผู้ชม
ได้ เจ็บนี้ อีกนะ เจ็บนี้ไม่ลืม
อีเหี้ย น่ารำคาญนะใครมียานอนหลับไม่ละลายให้มันกินทีเถอะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเธอด้วยแล้วก็เธอด้วย
ฉันผิดอะไร
วันนี้ ฉันขอสาปแช่งเธอเธอ เธอแล้วก็มึง
จะเอา
วันใดที่พี่มีความรัก ฉันขอให้พี่ หน้าแตกเหมือนฉัน
เฮ้ย